ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เป็น part ที่แปดนะครับ วันนี้ ผมก็ได้ของโหดมาเต็มเลยนะครับพวกการฟาร์มนะครับนี่ครับตัวผม เดี๋ยว ก็ดีไม่เป็นไรครับแต่ผมได้ของเทพขึ้น เกือบประมาณนี้ครับ อันนี้มีโอกาสเพียงน้อยนิดครับ ผมผมคิดว่าผมจะเล่นตัวนี้สายเวทมนต์ครับ ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ ว่าผมทำวันเดียวแล้วได้ได้ของได้ยังไง มันง่ายครับ ฟาร์มอันนี้ครับผม ผมเพิ่งรู้นะครับฟาร์มอันนี้ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันแล้วผมฟรีสองฟาร์มนะครับฟาร์มอันนี้ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับมีสองอันครับ แล้ววันนี้ภารกิจของผมก็คือจะมาฆ่าบอสตัวเร็วครับ เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กัน แล้วสู้บอสนะครับเลยตาย เริ่มผลจากการฟาร์ม สู้บอสก็รีบฟูเก็บไปแล้วครับ เออ เตรียมชุด ของก็ไปตามนี้นะครับ ก็ของก็เทพขึ้นนะครับ ผมขอตัดไปตอนที่ผมหาเจอเลยนะครับ โอเคครับก็เจอที่เรียบร้อยนะครับ มันอยู่ในกล่องอันนี้ครับสรุป แต่ผมตาไม่เห็นนะ <laughs> เอออภัยด้วยกันนะครับ แต่หาไม่นานแล้วแป๊บเดียวที่ผมตัดก็เพราะว่าเสียเวลา ก็ไม่ต้องมาสนใจนะเสียงรบกวนเราเชิญ นี่ผมจะทำฟาร์มใหม่นะครับ ต้องถามว่าฟาร์มไหนดีกว่ากันเหรอครับว่าฟาร์มใหม่เพราะว่าดีกว่านะครับ ถือไกลมากเลยนะก็คุ้ม โอ้โอ้ดาวเข้ามาเลย โอเค ถ้าจะออกก็ใช้กระทาวาร์ปออกไปนะครับ โอ้โอ้โอ้ ขอเพิ่มแสงก็แล้วกันนะครับ ผมว่า ทำไมเรียกไม่ได้ แปลกจัง อ๋อรู้แล้วครับ ผมรู้แล้ว ผมต้องฆ่าไอ้เจ้านั้นก่อนแน่เลย ขอโทษนะครับ เอ่อที่ผมเปิดไม่ได้เพราะว่า เราอะเปิดประตูเข้ามาครับเราไม่ได้ฆ่าบอสเรเชลล่านะครับ บอสดอกบัวครับ ฉะนั้นผมจะ ตัดคลิปไปตอนที่หาบอสเพลล่าเจอแล้วกันนะครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปครับว่าต้องฆ่าบอสเหล็กทั้งสามครับ บอสเหล็กทั้งสาม ลูกตาเหล็ก หัวกะโหลกเหล็ก และหนอนเหล็กครับ ต้องฆ่าทั้งสาม ผมเพิ่งฆ่าได้แค่ตัวเดียวอยู่เลยครับ ไม่น่ามันถึงจะเอออะไรนะ ต้องฆ่าบอสทั้งสามก่อนครับ ต้องหาของ เออประมาณนี้ แม่นี่ผมจะไปทำประตูบอกวัดโกลิมนะครับ มันอ๋อวันนี้ผมจะพามาดูฟาร์มนะฟาร์มของผมที่ผมสร้างเนี่ยผมบอกว่า คือได้ของ จริงๆผมได้ด้วยนะครับได้ที่ฟาร์มเออที่เปิดประตูกุญแจสายลมที่ที่ทำกุญแจสายลมแต่ว่าผมแบบว่าเวลามันนานเกินมันหายไป โคตรเสียดายเลยครับ ฟาร์มได้แล้วครับแท้ๆ แต่ผมได้ฟาร์มฟาร์มฟาร์มกุญแจปลาปิรินยามาสามอันนะครับ ก็ไม่เป็นไร ขออนุญาตนะ
เดี๋ยวเปิดไฟหาซื้อเนาะ
แบบนี้แบบ เสร็จแล้ว ก็จะได้ประตูทางเข้าที่ เออ หรือว่าบอกว่ามันต้องใช้ไอ้นั่นอะ ก็คือว่าอยากใช้บล็อกโกเลมเหมือนกันนะแต่จะไม่ได้ โอเคครับก็ภารกิจก็เสร็จไปแล้ว จากวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย